แต่สิ่งหนึ่งที่มีมาให้นะ อันนี้ผมว่าดีนะครับ นั่นก็คือนะฮะที่ต่อไฟมีขนาด 120 โวลต์นะ แล้วก็ 230 โวลต์ สวัสดีครับ วันนี้นาซี90 มาอยู่กับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak สำหรับไฟหน้าจะเป็นแบบ Matrix LED นะฮะ จะมีเฉพาะใน Wildtrak ตัวท็อปเท่านั้น ในส่วนของไฟหน้านะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ไฟด้านบนนะครับจะเป็นไฟสูง มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ มีระบบปรับแสงไฟกันแยงตารถวิ่งสวนเลน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นระบบปรับลำแสงไฟอัตโนมัติเหมือนกัน นอกจากมิติที่กว้างและยาวขึ้นแล้วนะครับ ล้อคู่หน้าก็ยังมีการยืดไปข้างหน้า 2 นิ้วนะ เพื่อเพิ่มระยะฐานล้อให้ยาวขึ้น อีกจุดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือที่ปีนขึ้นกระบะท้ายนะครับ อันนี้ดีมากนะ มีระยะความสูงจากพื้นก็ประมาณนึงนะฮะสำหรับคนตัวสูง ส่วนไฟท้ายนะฮะก็จะเป็นแบบ Full LED มีทุกรุ่นย่อยใน Wildtrak นะครับ ฝากระบะท้ายนะครับ มีการออกแบบใหม่นะ ให้ดูมีลักษณะเป็นเหลี่ยมสัน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในนะครับสำหรับภายในของ Wildtrak คันนี้นะฮะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านอย่างนี้นะ ก็จะเดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ ปุ่มทางซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมจอมาตรวัด แล้วก็โทรออกรับสายได้นะครับ ส่วนขวามือนะฮะก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะฮะแล้วก็ระบบรักษาระยะต่างๆ ก็จะอยู่ทางขวามือนี้นะ ส่วนจอนะครับก็จะเป็นจอมาตรวัดขนาด 8 นิ้วเป็น Full Digital นะครับ ส่วนไฮไลท์จะอยู่ที่จอตรงกลางนี้เลยนะครับ เป็นจอ Multi Touch Screen 12 นิ้วนะ ก็จะรวมระบบสาระบันเทิงต่างๆนะฮะ แล้วก็ระบบควบคุมรถอยู่ที่จอนี้นะ รวมถึง Air Auto ก็ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนปุ่ม Air Auto ตรงนี้ก็มีมาให้นะ ปรับด้วยมือ แต่ผมว่ามันสะดวกดีนะ Air Auto เนี่ยที่ปรับด้วยมือเนี่ยมันใช้งานง่ายนะฮะ ก็จะมีอะไรกล้องมอง 360 องศาเห็นไหมนี่มองด้านหน้าเห็นไหมโอเค ความคมชัดของจอก็โอเคอยู่นะครับ ไล่ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Wireless Charge นะ และลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็น USB นะฮะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ใบนะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้ออะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วน Auto Brake Hold นะฮะ ก็จะอยู่ในหน้าจอนี้เหมือนกัน เบาะคู่หน้านะครับ จะปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางนะ เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Wildtrak ตัวเบาะรองนั่งนะฮะก็โอเคนะ สบายในระดับหนึ่ง ส่วนพนักพิงก็โอเคเลยดูกระชับดีนะ มีปีกมาให้ด้วย ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับ ก็ผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบ soft touch นะ ก็นุ่มดีอ่ะที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ใช้งานง่ายมากเลยเนี่ย แค่เอามือจับไปนะ แล้วก็กดเปิดนะ แล้วก็ดันออกไปทีเดียวนะครับ อันนี้ดีนะ ออกแบบมาได้ดี โอเค เดี๋ยวไปดูที่นั่งตอนหลังกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งอยู่ที่นั่งโดยสารตอนหลังแล้วนะฮะ ตอนหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็จะมี USB นะ ที่ต่อไฟนะครับ 230 โวลต์นะ โอเค อันนี้ดี legroom จะเหลือประมาณนี้นะครับ อันนี้เบาะด้านหน้าเป็นเบาะที่ผมปรับขับมานะ เนี่ยก็ยืดขาได้นะเห็นนะ ความกว้างนี่ถือว่ากว้างมากเลยนะฮะ เนี่ยหนึ่งฝ่ามือยืดไปแล้วไปอีกคืบกว่าๆเนี่ย ถือว่ากว้างนะฮะ ในส่วนของเบาะรองนั่งนะครับ ดูมันจะสั้นไปหน่อยนะ ถ้ายื่นออกมา กว่านี้หน่อยก็คงจะดีอ่ะแต่ก็นั่งสบายดีนะ พักพิงหลังนะฮะ มีระดับการเอนพอสมควรก็ไม่ได้ตั้งชันมากเกินไปสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ จะออกเป็นโทนสีดำนะ แบบนี้ แต่มันดูไม่อึดอัดนะ ดูโปร่งโล่งดีอ่ะ นั่งแล้วไม่อึดอัดนะ รถกว้างด้วยเนี่ย ส่วนบานกระจกเห็นไหมเขาออกแบบมาเนี่ยสูงดีนะ เนี่ยระยะเนี้ยสูงดีแล้วก็มีความยาว โอเค เดี๋ยวไปถึงช่วงการทดสอบการขับขี่กันดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Next Gen Wildtrak แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป test ทดสอบการขับขี่กันดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย การออกตัวถือว่าดีนะฮะ กดคันเร่งไปก็มีกำลังฉุดลากไปแล้ว เนี่ยแป๊บหนึ่งจะ101แล้ว ตัวรถดูข้างนอกถือว่าใหญ่นะครับ แต่ว่ามาขับจริงๆอ่ะขับง่ายขับสบายนะ พวงมาลัยเขาก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ ในความเร็วต่ำนี่เบามากเลย ถือว่าขับง่ายขับในเมืองนี่ขับสบายนะ ตอนนี้ความเร็วก็ประมาณเกือบๆ110นะ เสียงเครื่องยนต์มีเข้ามาบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ดังมาก ในส่วนของเกียร์นะฮะทำงานราบรื่นดีนะครับ ช่วงจังหวะรอยต่อเกียร์ก็รู้สึก smooth ดีนะ เนี่ยแตะคันเร่งไปก็ไปแล้ว เกียร์ยังคงเป็นเกียร์ลูกเดิมนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ แต่มีการปรับอัตราทดใหม่ แล้วก็มีการเปลี่ยนชุด torque converter ใหม่ เนี่ยตอนนี้จะ 130 แล้วนะฮะ รถยังนิ่งอยู่เลย เสียงลมมีเข้ามาบ้างนะครับ มาจากทางกระจกด้านข้างตรงคู่หน้านะแต่ว่ากระจกด้านหน้านี่เงียบ อัตราเร่งถือว่าดีฮะตามเท้าเลย การตอบสนองของเครื่องยนต์ก็ดีด้วยนะ เนี่ยอยากจะเร่งก็เติมคันเร่งลงไป เนี่ยมาแล้วเห็นไหมแป๊บหนึ่ง140แล้ว โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูฟีลลิ่งพวงมาลัยกับช่วงล่างนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะการตอบสนอง เดี๋ยวเอาสักความเร็ว80แล้วกันนะ ตอนนี้ไม่มีรถนะครับข้างหลังก็โล่งข้างหน้าก็โล่งนะ เดี๋ยวผมจะลองโยกซ้ายขวาดูนะฮะดูว่าจะเป็นยังไงเอา84แล้วกันนะ2 1นี่90กว่าถือว่าเอาอยู่นะครับความเร็วระดับนี้ ฟีลลิ่งพวงมาลัยนะฮะถือว่ามีอาการฟรีนิดนึงนะแต่ก็ไม่มากก็เป็นเรื่องปกติ อาการของพวงมาลัยถือว่าคมนะฮะไปตามมือดีส่วนช่วงล่างนะครับก็ถือว่าเอาอยู่ในความเร็วเมื่อกี้เอาอยู่นะแต่ถ้าเกิดมาเร็วกว่านี้อันตราย ช่วงการยุบตัวก็มีบ้างครับเพราะว่ามันเป็นรถทรงสูงนะ ช่วงล่างเขาก็มีการออกแบบใหม่นะฮะสำหรับโช้คด้านหลังนะจะเป็นแบบ monotube แล้วก็มีการย้ายติดตั้งโช้คอัพใหม่นะฮะมาอยู่ใกล้กับเฟรมซัสซีแล้วก็ล้อ ส่วนแหนบนะฮะจะเป็นแหนบแผ่นวางซ้อนอยู่เหนือเพลาหลัง ผลที่ได้นะครับมันก็จะเกิดความนุ่มนวลขึ้นลดอาการกระเด้งกระด้างลงนะของรถกระบะ โอเคตอนนี้เป็นทางขึ้นเนินนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งดูนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ87นะครับเดี๋ยวจะดูซิว่ากำลังเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรนะฮะ2 1ไป เหยียบเต็มที่เลยนะ โอเคเลยนะฮะสำหรับกำลังเครื่องยนต์ดูดิ กำลังฉุดลาก เรียกว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับอัตราการเร่ง เหยียบไปเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์ก็ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ เป็นรถที่ขับสนุกนะฮะมีอัตราเร่งดี เร่งแซงดีออกต่างจังหวัดได้นะเวลาเร่งแซงรถพ่วงหรือว่าอะไรกระทันหันอย่างเงี้ยโอเคเลยไม่ต้องรอลุ้น เดี๋ยวข้างหน้านะครับผมจะมาลอง0ถึง100ให้ดูนะแล้วก็80ถึง120ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลอง0ถึง100ให้ดูนะฮะดูซิว่าอัตราเร่งของเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวรอรถโล่งก่อนนะ โอเคตอนนี้รถโล่งเลยนะครับเหยียบเต็มที่เลย2 1ไป แรงดึงมาทันที80 90 100โอ้โหแป๊บเดียว100เลยนะฮะรู้สึกถึงแรงดึงเลยเนี่ย มาต่อไปเดี๋ยว80ถึง120นะ โอเคตอนนี้ความเร็วอยู่ที่80แล้วนะฮะเราจะมาดูนะว่า80ถึง120ได้เท่าไหร่ตอนนี้เกินมาขีดหนึ่งนะเป็น81ไม่เป็นไรนะฮะ2 1ไปเหยียบเต็มที่100 110 120โอ้โห ไวมากครับถือว่าอัตราเร่งนี่ดีนะ แป๊บเดียวนี้120เลยอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะฮะสำหรับ Next Gen Wildtrak คันนี้ ระบบเบรกก็เอาอยู่นะฮะ เห็นรถมันคันใหญ่แบบนี้มีน้ำหนักนะแต่เวลาเรากดเบรกเข้าไปอ่ะรถก็ไม่ถลายไปข้างหน้านะ ระบบเบรกเป็นดิสนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะหน้าหลังมี ABS EBD แล้วก็ ESP นะฮะ แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วย ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็มีนะครับอย่างเช่น Blind Spot นะ Adaptive Cruise Control การแจ้งเตือนการชนด้านหน้าการแจ้งเตือนการชนด้านหลังแล้วก็มีกล้อง360องศานะฮะ ส่วนความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งนะ เนี่ยชอบอัตราเร่งเขาเป็นรถที่ขับสนุกนะฮะ ถึงแม้เครื่องจะเป็น 2.0 นะ Bi-Turbo นะครับ แต่ถือว่าขับสนุกเลยอ่ะ การกระเด้งกระดอนของช่วงล่างก็มีบ้างนิดนึงนะครับแต่ก็ดีกว่ารถกระบะทั่วๆไปนะฮะ ผมว่ามันขับง่ายนะเหมือนรถเก๋งแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นรถกระบะทรงสูงนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องดีเซล ขับในเมืองได้เลยนะขับในรถติดๆก็ได้นะอย่างเช่นสาทรสีลมอย่างเงี้ยขับสบายดูไม่เกะกะ ขับคล่องตัว เนี่ยแล้วคุณดูอัตราเร่งแซงดิ เนี่ย เห็นไหม แตะไปปุ๊บนี่ไปเลย นี่มี blind spot ติดด้วย อัตราเร่งแซงถือว่าทันใจเลยนะครับขับมันขับสนุกดี เนี่ยแล้วคุณดูวงเลี้ยวนะเห็นไหมไม่ได้กว้างมากนะฮะวงเลี้ยวแคบเหมือนรถเก๋งเลยนะ เลี้ยวง่ายด้วย การเกาะถนนถือว่าดีนะสำหรับใครที่สนใจรถฟอร์ดนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะหรือว่าจะเป็น Next Gen Wildtrak คันนี้นะฮะก็เชิญมาสัมผัสได้ที่ฟอร์ดเจริญยนตการลำปางนะครับ เขายินดีต้อนรับเสมอนะฮะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับคุณต้องมาลองเองนะต้องมาลองดูว่าของเขาดีแบบไหนนะ เรามาทำให้ดูนะฮะมันก็ไม่เหมือนกับคุณมาทำเองนะครับ feeling อารมณ์การรับรู้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะก็มาลองกันดูได้นะครับที่ฟอร์ดเจริญยนตการนะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับก็เปิดทุกวันเลยนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณฟอร์ดเจริญยนตการด้วยนะฮะที่ให้ยืมรถมา test นะ สำหรับสุดท้ายนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไปมันต่อกับ Wildtrak ต่อนะฮะลาไปก่อนบ๊ายบาย